หน้านี้มันเลย
ห้าสี่สามสอง
ลุงชาย หอมแก้มก็ดูหอมแก้มหอมแก้ม
อะไรครับ มันหน้าหอม
ตากล้องตากล้องตากล้องไม่เขาได้นี่
มันหน้าหอมบ่
เออลองหอมเมืองตากล้องไม่เขาได้ <laughs> อุ้ยเดี๋ยวขนดากเขาลุกเลยเมื่อกี้นี่
ว่าพี่
ขนดากลุกเลยว่าเมื่อกี้นี่
ลูกหอดคนแสน
อันนี้ตากล้องอีกผู้หนึ่งของทีมงานไทยอีสานอินดี้เฮา
เออ
เออ
ครับผม
อันนี้อิหยังนี่ตายังนี่ตายืดบ่ อันนี้ตากล้อง
มันปกติ
อันนี้ตายืด
นี่ปกติเลย
ปกติแล้วมันนี่
ปกติเลยนี่
นี่เลยตายังนี่ตาเยิ่ม
เออ อันนี้ตาตาจะบ้า
อันนี้ตาอันนี้ตาบ่เป็นตาสีแดง
เยิ้ม เยิ้มได้ทุกวัน
อืม
ตาผมเป็นตาสีแดง
อันนั้นตายังน่ะอันนั้นตายัง
โอ้ว่าร้านมาเกิดเนี่ยจึงยังสิเอิ้นเป็นตากล้องอยู่โอ้
อันนั้นตากล้องไม่ได้หรอกนี่
แล้วหัวกะล้านบ่แห้งแล้วสิว่าถ่ายกล้องได้จังไดเจ้าคิดว่าอะไรถ่ายกล้อง
เย
มันไม่ใช่แล้ว
บอกกับลิ้นบ้านกัน
มันบ่ใช่
เจ้าบอกกับลิ้นบ้านกันเอาสัมภาษณ์ตากล้องผู้ไม่สัมภาษณ์ตากล้องผู้ไม่เขาก็ดูซื้อหยังเป็นคนจังหวัดใดจังดอก
อ่ะ รายงานตัวดู
ครับ
ก่อนจะเข้าวงการนี่
อืม
รายงานตัว
เจ้าก็ถามน้องที่ละน้องซื้อหยังอายุจักปี
น้องชื่อหยังบอกเขาไป
ซื้อซื้อแนบครับ
สแน
แนบ
ซื้อแนบแนบเปอร์แนบโคลาแนบโคลา
ปเปอร์ ขอยเอิ้นสแนปเปอร์
โอ้โหแนบเปอร์เหรอแนบโกละ
แนบโคลา
เดี๋ยว
เออแนบโคลา
น้อง
โอ้โห
น้องแก่เราแล้วบ่
เป็นคนจังหวัดใดนะ
อ๋อ
จังหวัดศรีสะเกษครับ
อำเภอ
โอ้สีเกตกันเอง
กันทรารมย์
กันทรารมย์
แม่นครับ
อ๋อ
ตำบล
สีเกตกันเองคนกันทารม
เออ
เออศรีสะเกษกันเอง
ไทยใจอยู่
เออ
ไทยอยู่
ศรีสะเกษคือกันบ่เจ้า
ฮะ
ศรีสะเกษคือกันบ่ใช่
บุรีรัมย์
ไทยบ่ได้อยู่สีเกตแต่ไทยเคยไป
บ่ใช่ว่าศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจกัน
อืม อืม
เอาเจ้าคิดว่าระหว่างเจ้ากับสแนปเปอร์เนี่ยเจ้าว่าผู้ใดหน้าตาดีกว่ากัน
โอ้ย
มันแยกยากอยู่เลย
เออมันแยกยากอยู่
แม่นอยู่ว่า
มันแยกยากอยู่
โอ้อุ้ยหน้าตาคล้ายกันเด้บางในมีหนวดก็มีคือกัน
บ่จะเขาแค่หนุ่มกว่า
เออ
ใช่มันเฒ่าแล้วบ่ใช่หรอก
โอ้ใครว่าว่า ว่าว่าถึงสมัยเป็นบ่าวแม่นบ่
อู้เบิ่งเบิ่ง มีมีความคล้ายกันเด้หนวดกับหนวดนำกันหนวดคือกัน
ใช่ บ่ มันมันคล้ายกันอยู่แต่เขาแค่ได้เปรียบแค่เขาหนุ่มกว่า
ว้า
เออ
อืม
คิดฮอดสมัยเป็นบ่าวบ่หรือจั่งใด
ปาปานฝาแฝดด้วยเนาะ
โอ้
เฮ้ยปาดเบิ่ง
นี่
ย
เนี่ยปานฝาแฝดไหม
ว่ามันเหยียบข้อกันออกมา
มาสร้างว่า
<laughs> แฝดคนละฝา
แฟนคนละฝาเลยเหรอยิ้มนะ
ยิ้มไม่เห็นแขวก็ดูเขายิ้มไม่เห็นแขว
ยิ้มแบบไหนเออเดี๋ยวเอาแขวมากัน
เห็นบ่น้องน้องเขายิ้มไม่เห็นแขวเด้ฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาใจขึ้นไปเอาแขวกัน
บ่บ่ บ่แต่ยิ้มไม่เห็นแขวก็ดูเยอะ
ยิ้มสยองยิ้มสยามเงี้ยนั่นน่ะยิ้มสยองไม่ยิ้มไม่เที่ย
ยิ้มไม่เห็นแขว ยิ้มไม่เห็นแขวเลยยิ้มสยามเห็นเห็นแขว
ยิ้มไปเป็นแขวเบิ่ง
ก็มันแขวเอาอยู่ทั้งห้องไงว่าแขว
เอาคนอีหยังแขวอยู่เทิงห้อง
ที่บอก
แขวกระติดปากบ่
เอาไว้
ต้นทุนตรงนี้
เฮ้ยบ่ได้บอก
เขาก็หนุ่มเนาะ
นั่นล่ะเมาแล้วเมาแล้วบ่ต้องเว้าหยังหลาย
เขาก็หนุ่มเขาก็ยิ้มเห็นแขวแล้วเนาะ
สีเป็นละเอียดเขคือเก่าล่ะ
จะว่าข่อยรอบ่
หืม
ข่อยรอบ่
โอ้สูงบ่ได้
บุ้ย
โอ้ย
มั่นใจบ่นี่
โอ้
เอ้ยมันใจกลาง
ป๊
ย
เนาะ
าด
โอ้ยโอ้ย
เอ้ยผู้ใดรอ
นี่
เลาว่าสู้เลาบ่ได้
นี่
บ่สู้เจ้าพวกคน
เบ้ย
มาตรฐานความหล่อ
โอ๊ยหน้าคืออึ่งเผานี่แหม
บ่บ่บ่ยามฝนบ่ตกเราก็ค่อยว่ากัน
มื้อนี้หน้าคืออึ่งเผานี่อ่ะลองเฮ็ดลองเฮ็ด
คือว่า เดา
ลองเฮ็ดจั่งซี้ก็ดู
เดา
ก็ดู
คันอึ้งเผามันรู้โพด
บู๊ อึ่งหยังซั้น
อึ้งเผามันรู้โพด
อึ่งหยังซั้น
เขียนคากดีกว่าเออ
อ้าวแล้วนี่เด้แล้วนี่เด้แล้วนี่เด้นั่นเด้แล้วนั่นเด้
ฮะ เนี่ย
อืม
โอ้นี่ ขินคากลบไปขี่เลยเหรอ
เอ้าเป็นหยังซั้น
ฮะ
เลาเป็นหยังซั้น
โอ้
เจ็บตำปาดบ่
แค่ตำบัดยังลบยังหลีเลย
เนอกักเนาะ เจ้า ปอบใส
นั่นไง
โอเคพอหอมปากหอมคอจุบุจุบุ
เจอจูบุ
มื้อนี้เรา
โอเค
พามาเบิ่งตากล้องคนใหม่
อืม
จูบุ
แล้วก็พามาเบิ่งอึ่งเผา
โอ้
กับเขียดตำปาด
เขียนขาก
อันอันนี้อิหยัง โอ้เจ้าขี้จังขากบ่ โอ้ยขี้จังขากพอดีกับข่อยหันกล้องมาหาเจ้าพอดี
เจ้าเบิ่งหน้าตาเขากับหน้าจอเจ้า
เอา
ปอบใส
ก็ว่าแปลกเลยล่ะ
เขารอปะ
โอ้ยจำนี่
บ่
สู้ชายตอนเด็กไม่ได้
บ่บ่ส่ำขนดากลุงชายเนาะขนดากลุงชายยังดีกว่าบ่
อืมเอามันคิดคิดอะไร
เดี๋ยว
รอไหมรอไหม
มันจะดูดีกว่านี้นะ
เออ
ถ้า
ถ้าเอาขนออก
ถ้าถ้าถ้ามัน
เออ
<laughs>
มันมันจะดูดีกว่านี้นะถ้ามันไม่ขี้หลาย
เออจะไม่กี่ไร
มีเหตุผลเนาะ
เอารอไหมรอไหม
กล้องบ่ต้องแพนมาหาข่อยดอกเพราะว่า
เป็นเป็นหยังคือบ่ใส่ปลาอาดจั่งซั้น
ไอ้บ้า
เพราะเพราะในนี่มีมีข่อยที่หนึ่งเด้อ
ว่า
หล่อมาก
ในความเหี้ย
จริง
ที่หนึ่ง
ความจริง
ปวดฉี่
ที่หนึ่งในความเหี้ยบ่
กูปวดจริง
ทันที
ข่อยนั่นบ่
ปวดฉี่ทันทีเลย จังไดจังกล้าเอาเจ้าของรอแห้ง
ปวดฉี่ทันทีเลยบ่ได้ยินคำว่ารอ
ปวดฉี่ทันทีเลย
อันนี้เขาหน้าตาดีเขามี ความคมความคม
เออเขาก็มีบุคลิกของเขา
บ่
อืม
บ่
อืม
บ่สู้ในห้างนี่ดอก บ่สู้เจ้าของ
เอ้
ได้บ่สู้ดอก
ย
ไอ้ไอ้ไอ้ไม่เกี่ยวของ
ฮะ
ของของบ่มัน
แม่นน่ะ
เจ้าน่ะของบ่มัน
บ่สู้บ่สู้เจ้าของดอกเจ้าของไทอีสานอินดี้ดอก
แม่นอยู่อ่ะ
น่าสิแม่นเนาะ มันยอมแมวมา
แล้ว ฮะ
ว่า
มันยอมแมวมาเออทีมบุกคอกอยู่หันละเออ
เป็นหยังคือว่าย้อมแมว บู๊ย บ่มีเด้อหน้าสดเอาจิ้มเบิ่งก็ได้นี่หน้าสดน่ะจิ้มเบิ่ง
ดู
รอบ่รอน่ะเขาเขาบ่ได้ซีเรียสกับความหล่อดอก เท่าไหร่เขาว่าสามวิหรือนาทีเขาว่า
นี่สามปี
เออ
อันนั้นมันสีกัน
เลยนะที่ เออ
มันคนละอย่าง
สิก็ เท่าไหร่ก็ยังว่า
สมองมีแต่แนวเดียว
มีเหตุผลเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
ลุงชาย
ครับผม
อุ้ยหำแปด
โอ้ยหาบ่ไหว
ดีนะใส่กางเกงในมา
บ่ได้ใช้
ใช่เลย
ใส่
ได้แล้วบ่
กางเกงในขายัน
เอาเอาเปลี่ยนมา
กางเกงในขายันไก่หำแปด
เราเราบอกเขาเราบ่ได้ใช้
มันรุ่งมันรุ่ง
ตำบักหุ่งเขาคือกินยากแล้ว
เอาว่ามันเพิ่นลืมแล้วบ่ป้า
มันรีบเผาเหรอ
เอาลุงชายจุบุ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 
ตาแบง ตาแบง้
เอ ย
อ่า
เรื่องเราบอ
ฝากติดตามฝากติดตาม ฝากติดตาม
อ๋อ
ฝากติดตามช่องเฮา
โอเค
ฝากติดตามช่องเรานะครับผม
สองยัง
ไทอีสานอินดี้ครับผม
เออ เดี๋ยวจะมื้อนี้
เฮฟวี่ทุกคนนะครับผม
เดี๋ยวสิพาไปหาหอยมามาผัดกิน
ในช่วงเข้าพรรษา
เดี๋ยวสิพาลุงชายไปหาหอยมาผัดกิน
อันนั้นไปแต่ขี่ไปสู่ห้องที่หัวไปอยู่
แบบแบบ เราจำกันหมด
ได้ดูดนิ้ว ขอบอกเลยว่าได้ดูดนิ้ว การใช้เฮ็ดน่ะได้ดูดนิ้วเลย
แบบนี้นะพี่น้อง
ไป